สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย จากที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าในเดือนหน้าทาง Honda เตรียมที่จะเปิดรถ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ใหม่ เพื่อมารับมือกับรถสกูตเตอร์ในคลาส Adventure หลังจากที่ทาง Aprilia ได้เปิดตัว เอส อาร์ จี ที สองร้อย ไปแล้ว ซึ่งทางทีมงานเราครับก็ได้ทำรีวิวขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งในการทดสอบบน track รวมไปถึงการทดสอบแบบออกทริปเดินทางไกล ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขี่ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนก่อนได้ ในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ในคลาสนี้กันอีกเช่นกันครับ แต่ว่าเป็นรถสกูตเตอร์ Adventure จากค่ายแดนมังกรอย่าง QJmotor ที่ขอกระโดดร่วมวงรถ automatic สายลุยกับเขาด้วยมีชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ ดี วี สำหรับชื่อที่จำหน่ายในประเทศจีนนะครับ จะมีชื่อว่าหงส์ หมายถึงหงส์ที่เป็นนกนั่นแหละครับ รายละเอียดภายนอกก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นรถสกูตเตอร์ Adventure ที่มากับไฟหน้าคู่แบบโคมโปรเจคเตอร์ ส่วนเปลือก fairing ภายนอกผมดูๆแล้วก็แอบคล้าย X-Max อยู่ ตัวขุมพลังเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งสูบสี่วาล์วมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบสี่ เอช พี ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุด สิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที มีระบบ Start Stop System สเปคนี้ก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกับสกูตเตอร์คลาสเดียวกันในตลาดโลก ตัวถังน้ำมันของมันครับ มีความจุอยู่ที่ แปด ลิตร แล้วก็น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ระยะ ground clearance หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ทางฝั่งของชุดระบบกันสะเทือนครับ จะเป็นโช้คอัพ telescopic หัวตั้ง แล้วก็ด้านหลังเป็นโช้คอัพสปริงคู่ มาพร้อมกับกระปุก sub tank สีทอง ที่แม้จะไม่ใช่ของโชว่าแต่ก็ให้ความสวยงามได้ไม่แพ้กับค่ายปีกนก ส่วนระบบเบรกเป็นจานดิสทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ ด้านหน้าขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จับคู่กับปั๊มคาลิเปอร์ สอง pot ตีโลโก้ QJmotor ส่วนด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ หนึ่ง pot มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Dual Channel ระบบความปลอดภัยนอกจาก เอ บี เอส แล้วก็จะมี Traction Control มาให้ด้วย ชุดล้ออลลอยครับ ก็จะเป็นล้ออลลอยที่รัดด้วยยางแบบสาย trail ด้านหน้าไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ ด้านหลัง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ส่วนระบบเทคโนโลยีอื่นๆครับ ระบบไฟส่องสว่างก็จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันแล้ว ตัว windshield หน้าสามารถยกปรับระดับได้ รวมไปถึงชุดหน้าจอมาตรวัดครับ ก็จะเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที นอกจากนั้นมีพอร์ตจ่ายไฟมาให้แบบ ยู เอส บี Type C นอกจากนั้นยังมากับชุดกุญแจแบบ Keyless ด้านของราคา QJmotor Hong 150ADV มีราคาจำหน่ายในจีน ตีเป็นเงินไทยครับจะอยู่ราวๆ เก้าหมื่น บาท สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรฝากติดตามที่ Channel ของเราแล้วก็ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ